นี่ค่ะเดี๋ยวตัด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem อีกแล้วนะคะวันนี้ก็พาเข้าป่าค่ะวันนี้ ป่าประเทศเยอรมันนะคะเขตซักเซนค่ะนี่ค่ะฝนตกชุ่มฉ่ำกันเลยค่ะไปดูค่ะว่าจะมีเห็ดอะไรให้เราเก็บค่ะวันนี้ทุกคนไปค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ อุ้ย ทุกคนนู่นค่ะดอกแรก ไปดูค่ะ วันนี้ซื้อ ไม้กันสั่นมานะคะทุกคนก็ คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างสั่นไหมโอ้ ทุกคนแก่แล้วค่ะ เสียดายมากเลยค่ะอันนี้เป็นผึ้งขาลายนะคะ ทุกคนนู่นค่ะ อีกดอกนึง ทุกคนนี้ค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน โอ้อันนี้ยังใช้ได้ค่ะทุกคน อันนี้แกงอร่อยกรุบกรอบเหมือนกันค่ะเดี๋ยวกรอบค่ะ นี่ นี่ค่ะไปกันต่อค่ะทุกคน ทุกคนนั่นไปดูดอกนู้นค่ะว่าเห็ดอะไร นี่ค่ะ อู้ อันนี้ไม่แน่ใจเลยนะคะทุกคน ไม่น่าจะใช่เห็ดผึ้งหวานค่ะดูขา เดี๋ยวนัตตี้เก็บไว้ตรงนี้นะคะไม่เก็บไปด้วยแต่สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคนไปกันต่อค่ะ ฝนตกแล้วนะคะที่เขตซักเซนค่ะ เยอรมันนะคะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำกันทีเดียว ทุกคนนู่นค่ะหนึ่งดอก นี่จ้า โอ้โหผึ้งขาลายนะ โอ้โดนทากเจาะไปแล้วนิดนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราไปกันต่อจ้า นี่ค่ะทุกคน วันนี้NattyThiemก็พามาอีกป่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าป่านู้นมีเห็ด <laughs> ไม่มีเห็ด มีแต่เห็ดพิษค่ะทุกคนนี่ ก็พามาดูฝั่งนี้ค่ะ ป่าฝั่งนี้เนาะ ไปดูกันค่ะ จะมีเห็ดให้เราเก็บไหม ไปกันค่ะ ทุกคนนู่นค่ะ สองดอก ไปดูใกล้กันเนาะ โอ้ อันนี้เห็ดผึ้งหมวกส้มค่ะทุกคน แล้วก็อีกดอกหนึ่งฝั่งนี้ค่ะ โอ้หมุนกล้องเร็ว นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เดี๋ยวเรามาดูดอกนี้กันก่อนค่ะทุกคน โอ้ ทุกคน ยังใช้ได้อยู่นะคะนี่ ถึงจะบานแล้วแต่ก็ยัง แต่กลบค่ะ นี่ค่ะ เราไปดูดอกนู้นค่ะ โอ้โห ทุกคนนี่ใหญ่อวบมากเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มเนาะนี้ เรามาตัดขาค่ะทุกคน ทุกคนนี่ค่ะ โอ้ขาอวบมากเลยค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งหมวกส้ม ฝนตกค่ะทุกคนแต่ไม่ค่อยมีเห็ดค่ะช่วงนี้ โอ้ดูค่ะ หิมะค่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูดอกนี้ค่ะ ว่าจะยังเหลือรอดให้เราไหม อุ๊ย ทุกคน ไม่เหลือค่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูดอก ทุกคนเน่าหมดแล้วอ่ะ เสียดายมากเลยค่ะ อือหือ เดี๋ยวเราจะกลบไปตรงนี้ โอ้ย อันนี้ก็ นี่ค่ะทุกคน ได้ดอกเดียวค่ะ นี่เนื้อแน่นค่ะ อือหือ วันนี้ โอ้ย ได้แค่นี้จ้า นี่ ไปกันต่อค่ะ ทุกคนนู่นค่ะ อันนี้เห็ด เห็ด ผึ้งขาลายจ้าทุกคน ดู ดูค่ะ นู่นเลยค่ะ หนึ่งดอก นู่นอีก โอ้โห หนึ่งดอกนู่นค่ะ กำลังตุมๆเนาะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาทีหลัง ฝั่งนู้นต่อค่ะทุกคน โอ้โห นี่ค่ะ ได้มาสามดอก โอ้โห ตะมุตะมิค่ะ นี่ไปกันต่อค่ะทุกคน ทางนู้น ตอนนี้ป่าเยอรมันนะคะ เขตซักเซนก็เริ่ม หนาว <laughs> อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ กลางคืนก็สี่องศาเลยนะคะทุกคน หนาวมากๆค่ะ กลางวันก็ สิบองศาค่ะวันนี้ ท้องค่ะ โอ้เหลือง จ้า นะดู ทุกคนนู่นค่ะ ป่าหลังบ้านค่ะ วันนี้หมอกลงนะทางนู้นค่ะ โอ้โห